ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
ขอบคุณ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยที่อยู่เคียงข้างไปด้วยกันไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะ ทำให้เราตื่นเต้นในแต่ละช่วงบ่ายยังไงนะคะ อยู่กับเราตั้งแต่บ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นกับ playlist ที่คุณผู้ฟังช่วยกันเลือกนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ไล่เพลงให้คุณผู้ฟังฟังก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาใจลงไปเล่นนะคะ อันดับที่แปด มาต่อกันที่ทุกวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่อยากให้กลับซูลูปาก้า แล้วปิดท้ายที่ไม่ยินดี ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่อยากให้กลับของเฮีย คือบางทีใจก็อยากให้เฮียกลับเหมือนกัน เพราะว่าเฮียไปห้องอัด น้ำท่วมห้องอัดอยู่ เฮียบอกว่าผมก็สู้ชีวิต แต่ชีวิตก็สู้กลับ อุตส่าห์ไปห้องอัดใส่บูทเลยจ้ะแม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไฟจะดูดไหมเป็ก ไอ้ทางเราก็เป็นห่วงนะ อ้าวการ <laughs> โอ้โห คือถ้าเห็นภาพอะนะคะ ก็คือ ใส่รองเท้าบูทอยู่ที่หน้าห้องอัดแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่นะ ก็อ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังสู้กับชีวิต และชีวิตก็สู้กับจริงๆในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะอะไรมีข้อความของคุณผู้ฟังเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส ตากสินบ้าง สาทรบ้าง หรือในเขตอื่นๆที่ข้อความมันวิ่ง แล้วก็อาจจะไม่ได้ เอ่ออ่านให้ครบอะนะคะ แต่มีจังหวัดต่างๆด้วย มีสาทรมีอะไรอย่างนี้ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงคุณผู้ฟังคะ ก็ฟ้าร้องมากหรือเปล่า ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ หนาวไปทั่วเลยจ้ะตอนนี้ใจไม่ค่อยดีตุ้มๆต่อมๆ หนาวไปแถว เอ่อ เขาเรียกอะไรวิภาวดีเลยจ้ะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนบอกข่าวคราวของคุณมาบางรักเป็นยังไง เบาลงบ้างไหมหรือว่าหนักขึ้นนะคะ ส่วนข้อความอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลาออกจากงานเมื่อกี้ที่เราพูดกันตอนต้นชั่วโมง เชื่อไหมว่ามีคุณผู้ฟังคนอื่นๆรู้สึก ในเรื่องของการอยากลาออกอึดอัดการทำงานเหมือนกัน ว่าแบบเขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่ว่าบางคนก็ติดตรงที่ว่า พออายุถึง สี่สิบห้า ไปไหนยากเหมือนกัน บางทีมันก็เป็นข้อจำกัดที่อ้อมเคยเห็นในบทของวงสนทนาเขาก็พูดกันนะว่า แปลกจังที่เมืองไทยเนี่ยพออายุเกิน สี่สิบ กลับรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปสมัครงานหรือเริ่มต้นในที่ใหม่ๆ หรือเริ่มงานบางอย่างได้ในขณะที่ต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้ปิดกั้น และเขาก็ยังรู้สึกพร้อมที่จะรับด้วย แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติ แล้วก็ความสามารถความเชี่ยวชาญ แต่ของเราเนี่ยพออายุเยอะปุ๊บเรามักจะไม่ให้ค่าไปแล้วโดยที่ไม่เชื่อในบางที่นะคะ ไม่ใช่ทุกที่ อ้อมว่าทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่เราเจอกับใครด้วย อยู่ที่ว่าเราโชคดีได้เจอกับคนที่เขาเป็นคนใจกว้างหรือเปล่านะ เปิดโอกาสหรือเปล่า แล้วกลับกันมันก็อยู่ที่เราด้วยเหมือนกันว่าทัศนคติที่เรามีต่อใดๆหลายๆอย่างมันมันมันส่งผลหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ
เอาว่ามันมันก็มีผลเหมือนกันนะคะเพราะว้ายหันไปตอนนี้อโศกคุณผู้ฟังไม่ต้องเลี้ยวเข้ามานะคะ ถึงแม้ถ้าบอกว่าอโศกช่วงนี้ สี่ห้า วันมานี้น้ำท่วมช้า แต่ไม่ได้เชิญชวนค่ะ เพราะว่าลำพังเวลาฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วม ก็ใช่ว่าจะกระดิกได้ดี เคลื่อนตัวช้าคล้ายๆเต่าอยู่เลยค่ะอโศก ถ้าขณะนี้อย่าได้มา งั้นอ้อมขออนุญาตถามคุณผู้ฟัง เหมือนอ้อมก็ถามตะกั่วหลังไมค์กันนะนะคุณผู้ฟัง คำถามง่ายมากเลย คุณคิดว่า ถ้าฝนลงทรงเนี้ย คุณจะฮึบสู้ออกจากออฟฟิศตามเวลา เพื่อกลับบ้าน แล้วก็รู้เวลาอยู่แล้วว่าจะไปอยู่บนท้องถนนนานเท่าไหร่ หรือ เราจะเลือกทิ้งตัวรออยู่ออฟฟิศอ่ะถามจริงๆเป็นพี่กวงพี่กวงเลือกอะไร ถ้าเคยคุณออกไปหกโมง ทำสถิติถึงบ้านสี่ทุ่มกว่ามาแล้ว สถิติสูงสุดคือเข้าบ้านไม่ได้ ต้องย้อนกลับมานอนออฟฟิศ ถูกไหมนั่นออกหกโมงนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังบางคนออกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งใช้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นสี่ชั่วโมง ถามจริงๆวันนี้ทรงนี้มา คุณคิดว่าคุณจะอยู่ออฟฟิศหรือคุณจะเลือกลุย พี่กวงเลือกอะไร
ผมเดี๋ยว ผมเดี๋ยวสักเบาหน่อยผมก็ไปแล้ว
คุณรอเบา
อือฮึ
แล้วคุณไป
ใช่ครับ
คุณเลือกจะไปเปียกบนถนนใช่ไหม
ใช่
เพราะ
ไม่เป็นไร สบาย ชินแล้ว
ไม่สบายชินแล้ว มันเป็นวิถีที่แบบเนาะ
<laughs> อืม
คืออย่างเงี้ยอะอ้อมถามคุณผู้ฟัง คุณ เลือกอะไร บางคนบอกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงครับพี่
อืม
โอ้ บางคนบอกว่าตอนนี้กลับบ้านแล้วจ้าถึงบ้านหรือยังคุณผู้ฟัง หรือว่ากำลังอยู่บนท้องถนน สาทรฝนถล่มแล้วค่ะ รอลุ้นว่าเย็นนี้จะกลับบ้านยังไงกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถามคุณผู้ฟังเลยนะคะ คุณคิดว่าถ้ามันมาทรงนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะทิ้งตัวอยู่ออฟฟิศ หรือคุณจะกลับบ้าน เพราะตอนนี้โทรสั่งไรเดอร์ ไม่ได้อะไรนะ
ใช่
หาไรเดอร์ไม่ได้ คือตอนนี้แค่แค่เห็นมีฝนตั้งเขาไรเดอร์ยังไม่กดรับเราเลย ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามาทรงนี้อย่าสั่งไรเดอร์ก็มาไม่ไหว โอ้ยคุณผู้ฟังได้ยินเสียงฟ้าร้องเข้าไปในไมค์ไหม เราอยู่ใต้ฟ้า ถามว่ากลัวอะไรกับฝน
<chuckles>
ตัวฝนน่ะไม่กลัว
อืม
กลัวน้ำท่วม
E F M Fandom Live
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย สำหรับคนมีเครดิต
และแน่นอนนะคะเรามีความสุขกันไปนะคะคุณผู้ฟังเราจะเจอเจอกันแบบนี้นะคะทุกๆวันศุกร์ค่ะสองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต แอดไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะทุกศุกร์เราจะเปิดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม นะคะ
E F M Fandom Live
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อไซเมทิโคน และ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
เจอกันคืนพรุ่งนี้ค่ะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มแจ้งเวลาเดิมของเราเอาไว้นะคะ กับคุณแจ็คเดอะโกสค่ะ คุณผู้ฟังติดตามกันได้นะคะ ทุกช่องทางกับ AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคน ท้องอืดเคี้ยว AirX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ตั้งแต่วันนี้เพื่อโอกาสดีๆที่จะมาค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อไซเมทิโคน ท้องอืด เขียว Air X อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา และ B Innotech S S F B Innotech R M F B สิบ S S F B สิบ R M F Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากฟัง Irreplaceable นะคะได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเปิดนะคะ Billkin ได้ ส่วนลานาไม่ได้ระบุชื่อเพลงมาเนี่ยจะเลือกเพลงอะไรดี ข้อความของคุณผู้ฟังบอกว่าถามมาต่อไป เลือกที่จะลุยค่ะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็หนีรถติดไม่พ้นอยู่ดี ลุยเลย บางข้อความบอกว่าเลิกงานหกโมงเย็นนั่งชิวๆที่ออฟฟิศรอประมาณไม่เกินสองทุ่มค่อยเดินทาง เศร้าแป๊บ บางคนบอกว่าเลือกอยู่ออฟฟิศ พอทางโล่งแล้วค่อยกลับค่ะ เคยอยู่บนถนนเกินสามชั่วโมง พอถึงบ้านแล้วก็จะหมดแรง สู้ทำงาน แบบที่ค้างแล้วให้ได้ โอ ที ไปด้วยเลยดีกว่าไม่ได้อะเลือกแบบนั้นนะคะ ในขณะที่บางคนบอกว่า เลือกออกมาไม่มีรถเมล์ใช้วิธีเดินจากป้ายรถเมล์หน้าออฟฟิศแจ้งวัฒนะกลับให้แยกปากเกร็ดมาแล้ว โอ้คุณผู้ฟัง ก็ เดินระมัดระวังนะคะ มันก็เรื่องของท่อเทอหรือว่าอะไรด้วย ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วอ้อมก็เชื่อว่าบางทีกำลังใจที่เรามีให้กันข้างทางเนี่ย ยิ้มให้กันหรือดูแลกันนิดๆอ่ะคุณผู้ฟังมันส่งผลมากเลยนะวันอ้อมเพิ่งได้ยินเรื่องนึงจากเพื่อนอ้อมว่าไงรู้ป่ะ เพื่อนของเขาอ่ะ เหมือนตอนเย็นอ่ะมีนัดเขาก็เลือกว่าไม่ขับรถเขาก็จอดรถทิ้งไว้ตรงไหนสักอย่าง แล้วเขาก็เดินแล้วปรากฏตากฝน แล้วเป็นตอนนั้นน่ะค่ำๆแล้วเป็นคนเดียวที่ติดอยู่ใต้สะพานลอย เปียก ปรากฏว่ามีคนเดินผ่าน แล้วเขามีร่มสองคันน่ะ แล้วเขายกให้คันหนึ่ง คือเนาะเปียกแต่มีคนยกร่มให้หนึ่งคัน ไม่รู้จักกันหันไปขอบคุณ ไม่รู้จะแสดงน้ำใจยังไงจะขอซื้อต่อเลยอะไรคือไม่เขาแค่ขออวยพรให้เดินทางให้ปลอดภัย คืออ้อมว่าอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะได้รับ แต่วันหนึ่งเราไม่รู้หรอกค่ะเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นผู้รับหรือผู้ให้ น้อยที่สุดถ้าให้อะไรไม่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ยิ้มให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินทางเอาใจช่วยค่ะ